สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านวันนี้เรากำลังเตรียมพร้อมที่จะชุมนุมใหญ่ในวันที่29เรามาถึงวันที่29เราผ่านอะไรมาบ้างแล้วข้างหน้ามีทางเลือกในโลก รออะไรเราอยู่บ้างอันนี้คือสิ่งที่ผมจะลองสรุปดูขอเชิญขึ้นคลิปได้แล้วครับยีิบเก้ามีนาออกมาออกมาสู้เข้าไปอย่าได้ถอยสู้ใครครับสู้อะไรสู้ใครต่อครับเราสู้กับระบอบทักษิณ เราใช้คำว่าระบอบทักษิณันประหนึ่งว่าเราเข้าใจมันดีลองคิดให้ดีมันอะไรวะไอ้ระบอบทักษิณเคยได้ยินว่ารัฐบาลทักษิณมันระบอบทักษิณนี่มันเป็นยังไงต่อครับเราจะมารู้จักระบอบทักษิณกันนะครับระบอบทักษิณเชิญฮะต่อฮะนี่เป็นจินตนาการของจิตกรนะครับ บระบบทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่แค่พรรคการเมืองมาลงเลือกตั้งนะครับแล้วก็ทำงานจริงๆมันเป็นความคิดความเคลื่อนไหวของคนจำนวนหนึ่งมีหลากหลายชนิดเข้ามาประกอบด้วยกันนะครับ mm hmm. เพื่อจะผลักดันอำนาจในทางการเมืองมันมีคนจำนวนมากที่เข้ามานะครับประกอบเข้ามาต่อฮะดู มันมีประมุกนักคนใกล้ชิดนะครับมันมีเสและพวกซ้ายเก่าที่ไร้สำนึกมาทำตัวเป็นเสมีนักกระบอกเสียงนักปลุกบันอย่างทิดาอย่างจตุพรอย่างเต้นมีนักวิชาการที่พูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำมีนักปลุกระดม นะครับมีบรรดาที่ข้าที่คอยตอบสนองมีอธิบดีผู้ว่าขุ้นนางมาสวามีพักมีอันธพาลใหญ่น้อยในแต่ละพื้นที่ทุกอย่างนะครับมีผู้ร่วมทุนมีผู้กว้างขวางที่เป็นนักเลือกตั้งอาชีพมีอันธพาลนานาแล้วก็มีบนชนพวกนี้ได้ประกอบกันเป็นระบอบอย่างไรต่อครับนี่ครับพี่น้อง นี่คือภาพในทางสังคมวิทยาว่าด้วยระบบชีวิตของระบอบทักษิณระบอบทักษิณเป็นชื่อพื้นเมืองแต่ถ้าเป็นชื่อสากลมันจะเป็นระบอบเผด็จการโดยพักการเมืองในทุนมีในทุนที่มองประเทศมองบ้านเมืองไทยเป็นสินทรัพย์ ที่สามารถจะชนะเลือกตั้งแล้วได้สัมปทานเอาไปทําไปถลุงอะไรก็ได้มีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่มองเขามองเป็นพวกเหมือนชนเผ่าที่โง่เง้าสามารถจะหลอกเอาคะแนนยกสัมปทานประเทศให้เขาได้เพราะฉะนั้นเขามาลงทุนใช้เงินจากเงินเขาได้อำนาจจากกงานได้อำนาจ เขาออกนโยบายต่างๆไปสร้างพวกเป็นนโยบายประชานิยมได้เสียงกลับคืนมาเป็นอำนาจแล้วก็อำนาจมาสร้างเงินพวกที่เข้ามาสนับสนุนนอกจากประชานิยมก็ยังมีความหลงนะครับขวามือล่างสุดก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่มีนักวิชาการมีอำนาจรัฐมนุนแล้วก็หลอกให้เชื่อว่าทักษิณคือพระศรีอาริยะขาดทักษิณแล้วกูตายแน่ แล้วก็ได้รถคันแรกได้ข้าวหมื่นห้าได้คาแรง300ร้อยาทักษินกูตายแน่ยอมเป็นทาสเซโรราบไปในที่สุดเพราะระบอบทักษินเป็นระบอบที่สามารถเอาเงินไปสร้างอํานาจเอาอำนาจมาสร้างเงินเอาอํานาจไปสร้างพวกเอาพวกมาสร้างอํานาจอํานาจสร้างเงินสร้างความเชื่อความหลงเป็นวงจรตั้งแต่ปี4 2จนบัดนี้ต่อครับ ในศาษณะแบบนี้เล่นการเมืองแบบนี้กลายเป็นเผด็จการยิ่งรักษก็พูดได้เหมือนกับเผด็จการเกาหลีว่า I come from election ํำพังการเลือกตั้งมันใช่ประชาธิปไตยหรือพี่น้องก็พูดกันอยู่ทุกวันว่ามันไม่ใช่ต่อครับ เรามีความเข้าใจต้องดูอีกนี่อีกนิดหนึ่งนะครับระบอบทักษิณเนี่ยมันจะมีทั้งพวกในระบบเป็นรัฐบาลเป็นสอสอมีพวกนอกระบบเป็นนปชเป็นอันพานแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเดียวกันทางนั้นพวกนี้เป็นไอ้มดแดงพี่น้องมันจะแปลงร่างเดี๋ยวเป็นนปชแปลงร่างเป็นสอสอแปลงร่างเป็นรัฐบาลแปลงร่างเป็นนักวิชาการ มันแปลงล่างตลอดเวลาแล้วทำงานเป็นระบบเพื่อจะยึดประเทศนี้ให้ได้ต่อครับนี่ครับนี่เป็นภาพในพักแต่ที่นั่งอยู่เนี่ยก็มีทั้งนายกรัฐมนตรีมีทั้งนักปลุกระดมมีทั้งอันถานไอ้เต้นพวกนี้มันก็เป็นเพียงการแปลงร่างต่างๆนานาแล้วก็สมหัวกันอยู่เท่านั้นเองต่อครับนี่ดูตัว นายกก็เป็นเสื้อแดงนะครับต่อฮะพอเป็นนายกเจอมัอบสวนยางก็บอกว่าขออย่าปิดถนนแล้วตอนตอนเองเป็นเสื้อแดงเองก็ปิดถนนปิดล่าประสงค์เอาอะไรมาพูดมันแปลงล่างไปมาตลอดเวลาพี่น้องต่อครับนี่ล่าสุดก็ระดมกันนะครับทางบกทางเรือว่าจะไปแสดงพลังที่พัทยาต่อครับ นี่ฮะล่นกองลบล่านในยุทธยาเสศษกำมันอบชอตะวันออกต่อครับคนไม่บ้าฮะกลายเป็นงานเชียงแมงไปเลยแล้วดูนี่ฮะดูรูปนี้ดูรูปนี้ฮะต่อเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ยกำลังจ่ายเงินกันอยู่ในที่ในที่ชุมนุมเนี่ยแล้วพวกเรานี่มีจ่ายเงินไหมไม่มีออกกันเองทั้งนั้น หมดเป็นหมื่นแล้วกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาสู้ด้วยใจไอ้พวกนี้เนี่ย่ายเงินกันแบบนี้แล้วดูนี่ฮะต่อเนี่ยที่อยุธยามุดหัวเข้ามารับเงินเสร็จแล้วก็มุดหัวออกไปเนี่ยลั่นกองลบต่อครับแล้วพี่น้องดูรูปนี้นี่ที่พัทยาเขาจับรูปไดท้ที่ยืนอยู่ข้างหลังคนพูดอ้นนี้เสื้อดำ เห็นรูปขวาล่างนะครับที่สายไอ้มงยืนอยู่ตรงวัดประวรนนะแล้วถือปืนยิงลูกระเบิดอ,อ่ะไอตัวนี้ละ่ะล้วก็อ้างว่ามีอาชีพเป็นคนแยกขยะแล้วเนี่ยที่พันทยาล่าสุดเนี่ยก็ไปยืนอยู่หลังเสื้อแดงเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นไอ้มดแดงมันแปลงร่างไปมาแต่ทั้งหมดนี่แดงทั้งนั้นต่อครับเนี่ยฮะไอ้มดแดงเพราะมันเป็นระบบ มันเป็นขบวนการมันเป็นระบอบมันไม่ใช่แค่รัฐบาลพี่น้องมันเป็นระบอบมันมีคนหลายชนิดหลายประสิทธิภาพประสานกันเข้ามาจนเป็นระบอบเผด็จการพักการเมืองในทุนเลือกตั้งไปเท่าไหร่มันก็กลายเป็นทรราชเลือกตั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อครับขณะนี้มันเล่นบทโหดกับเราการลุกฮือของพวกเรา ตั้งแต่เขาออกกฎหมายนี่้โทษทักษิณพวกเราก็ทนไม่ได้ลุกือขึ้นมาเขาก็ถอยล่นมาตลอดจนต้องยุบสภานะครับแล้วตอนนี้เลือกตั้งไปไม่รอดอีกหมดความชอบธรรมทุกอย่างนะฮอนาคตเลือกตั้งจะมีได้อีกกี่เดือนสิงหาคมจะมีได้หรือเปล่าชาวนาจะทนได้ไหมเศรษฐกิจจะระเบิดหรือเปล่าเขาจนมุมครับเขาเป็นเป็ดง่อยล่องกลกาบ ว่ายไปไหนไม่พ้นอยู่ยในคลองหน้าเราเนี่ยเอาหินว้างกับปกๆปกมาเคยผิดเังาัตอนนี้มันเล่นบทโหดต่อครับในอดีตนี่ที่เกิดขึ้นในปี53เผาชิบหายวายปวงหมดนะครับในสมัยรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ซึ่งตำรวจไม่ร่วมมือก็จนบานปลายมาเป็นโศกนาฏกรรมนะครับต่อครับมาปัจจุบัน นี่พวกเรานี่มวลชนกบพศโดนเข้าไปเท่าไหร่หนายกปูกันเราต้องพยายามทําทุกอย่างที่ดีที่สุดและทําอย่างละมุนล,ละม่อมนี่ละละมุนล,ละม่อมต่อครับกี่ศพครับแล้วตัวเยปูทําเป็นใสล็อกเก็ตสัญลักษณ์สันติภาพ แต่ทุกคนเป็นไอ้มดแดงรู้เห็นกันหมดตัวเดียวกันหมดอย่ามาแก้ตัวอย่าแก้ตัวยีปป่ปูพวกมึงทั้งนั้นแหะที่ทํากับประชาชนเนี่แะไม่ต้องแก้ตัวไอ้มดแดงทั้งหมดพวกคุณเป็นไอ้มดแดงทั้งหมดเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดแบงล่าง,างไปมาอย่ามาหลอกกันอีกต่อไปต่อครับนี่ชายชุดดำ มีจริงไม่มีในพึ่งจับได้ที่สัมพันธ์งว์งเนี่ยยิงปืนสู้ตำรวจเนี่ยเขามาัดกันได้ตำรวจกับทหารเขาจับสิบสองตัวกำลังคลายความจริงออกมาแล้วเดี๋ยวก็รู้ต่อครับบรรยากาศของระบอบทักษิณเนี่ยเมื่อเล่นบทโหดจนมุมเนี่ยตอนนี้เริ่มงมงายแล้วฟั่นเฟือนต่อครับนี่ไปไหว้พระ ดูทำหน้าทางไม่สบายนะฮะพระลดน้ำมนต์นึกว่าพระเล่นสงการด้วยต่อครับนี่ดีศรีลังกาเอาเงินกูปมาแผ่นดินไปนึกว่าจะไปเจริญธมพันธำไมตรีเนี่ยไปสะดอกเคราะห์ดีศรีลังกาต่อครับอันนี้เข้าใจว่าที่พมา่มานะครับครอบหัวสะดอกเคราะอีกต่อครับ นี่ทักษินฮะทำบุญผอไม่ลุกเขาทำบุญกันแบบนี้หรือเปล่าไม่เคยเห็นนะฮะสมมุติว่าตายแล้วก็ทอดทอดพระตราแล้วก็อายุจะยืนตัดเคราะห์นั่งไงก็ไมล้ต่อครับอักับกริยาดูดิครับครองครองจิตใจไม่ได้แล้วบมปั้มเป๋อเป,อเปอไปหมดฟัน่นเฟือนไปหมดต่อครับเนี่ยหากินกระทั่งหวย หกล้มก็ยังเอาเบอร์ไปออกหวยให้ชาวบ้านเห็นเป็นเจ้าแม่นี่ในเฟซบุ๊กเขาก็เลยจับเป็นคนตาบอดนั่งขายหวยไปเลยนะครับแปดวัแล้วนะพี่น้องสองปีเนี่ยแปดเบอร์แล้วนะต่อครับนี่ล่าสุดอันนี้วันที่สิบห้ามีนาหกล้มสิบแปดเดินปลออยู่นะครับสองสาวันพอวันที่สิบ พอวันที่18เกิดปวดขึ้นมาก็นั่งรถเข็นพอวันที่24่มีนาไปบางปูเดินปลอพอวันที่ยี่บมีนาบอกเออกูปวดขาในว่านั่งรถเข็นอีกอ,อกล้มแล้วเดินสลับนั่งรถเข็นอันนี้ไม่สบายแน่นอนครับไม่สบายแน่นอนต่อครับอันนี้แย่แล้วอันนี้เป็นหนังสือพิมพม์พม่าเขียนว่า เช่นกับไทยแลนด์ก็คือไทยแลนด์ที่ที่น่าละอายที่ขออดสูแทนประเทศไทยเป็นนายกหญิงคนแรกเป็นแต่เป็นนายกที่ทำงานแย่ที่สุดประเทศเสียหายมากที่สุดเป็นนายกที่เกิดคดีคอร์รัปชันมากที่สุดและเป็นนายกที่คนเกลียดมากที่สุด หาสงสารครับสมทรงแย่แล้วต่อครับขณะเดียวกันก็คึดแล้วครับกำลังบ้าเฮือกสุดท้ายแล้วก็รวยได้ต่อฮะนี่เอาไอตัวนี้เป็นหัวหน้าขึ้นมาแล้วเปลี่ยนหัวหน้าแล้วลวยแล้วกลัวไหมพี่น้องกลัไกวไหมกลัวมันไหมกลัวมันไหม ไม่ต้องกลัวเขาล่ามโซ่มันอยู่นั่นนะต่อครับต่อฮะนี่พยายามจับกกอันธพาลท้าตีท้าต่อยทหารต่อครับนี่ล่าสุดเตะพระซ้อมพระกระทืบพระต่อฮะยำจริงๆแล้วไอ้ฤิดวงไปบอกได้ยังไงฮะว่าพระทำร้ายก่อน มันตอนนี้ใน f a c e b o o k กัแค้นแทนก็เลยเกิดรูปนี้ขึ้นมาพี่น้องผมเห็นแล้วหัวลอ,อกกากเลยเขาบอกอาชีพใหม่คนเสื้อแดงข้างหลังที่เขียนไหมพี่น้องอ่านออกไหมรับอัดพระอัดดักอัดเบาไม่ใช่อัดกอบพระนะครับอัดพระนม่เป็นอาชีพใหม่คนเสื้อแดงคนที่อะไรลุมยำพระกระือพระได้อย่างนี้ต่อครับ พระในสายตาคนเสื้อแดงเนี่ยแบบเนี้ยนี่เป็นเป็นพระสายแดงนะครับกินเบียร์จับกลุ่มแล้วก็เป็นดูอีกรูปหนึ่งฮะเนี่ยเป็นพระปลอมนั่งนั่งอยู่พระพอเดินขบวนก็ใส่เสื้อเหลืองส่จีวรเหลืองไปเดินเพราะฉะนั้นต่อครับต่อฮะถ้าเราไม่สู้ระบอบทักษิณอะไรจะเกิดขึ้นต่อครับ ต่อเป็นระบอบที่ไม่มีบัญญาทำงานดีได้นี่หายนะอยากน้ำท่วมต่อครับนี่คือข้าวเน่าจำนวนมหาศาล13ล้านตันเสียหายอย่างต่ำเศรษฐกิจประเทศ3แสนล้านบาทชาวนาผูกคอตายไปโดยลำดับต่อครับอนาคตข้างหน้าเห็นอยู่ชัดๆอยู่แล้วพี่น้องนี่สานะ งานสาธาณะจะเดินไปไหนไม่ได้นี่มันจะถ่วงหมดนะครับโดนดอกเบี้ยโดนเงินเงินกู้เนี่กินหมดเครดิตลดต่อครับลูกหลานในอนาคตเวลาพาลูกไปเล่นน้ำในทะเลจะเป็นอย่างนี้มีเงินซื้อห่วงยางให้ลูกแต่ตัวเองไม่มีตังค์ต้องใช้ขวดโคกนี่คือที่บังคลาเทศน่าเศร้านะครับพี่น้องนี่ไม่ใช่ของเล่นนะครับต่อครับ ดันัเราจะเกิดอาการของรัฐล่ลมเหลวต่อครับต่อครับต่อครับนี่คือแผนที่ในโลกที่เป็นรัฐล่ลมเหลวประชาชนแตกหนีเป็นนักร้องบ้างเป็นพยาบาลบ้างเป็นกะหรี่โลกบ้างอยู่ไม่ได้แตก,ออกไปหมดเราจะยอมให้ประเทศเป็นอย่างนี้เหรอพี่น้องต่อครับแล้วเราจะทำอะไรกันดี ขอตอบอย่างนี้ผมขอเสนออย่างนี้เชิญต่อฮะเราต้องประเสธต้องปฏิเสธที่ตัวระบอบทรราชเลือกตั้งเราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งผมคุยกับเพื่อนฝรั่งบอกเฮ้ยกูไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งนะเว้ยกูปฏิเสธระบอบทรราชทักษิณระบอบทักษิณอาศัยการเลือกตั้งที่ไม่สมบูรณ์โครงสร้างที่ไม่ ที่เปิดช่องให้กับกับความเป็นเผด็จการเลือกตั้งไปก็เป็นทรราชซ้ำซากพี่น้องรู้ไหมร้อยกว่าคนที่เขาเสนอมาในเบอร์สิบห้าคราวที่แล้วเนี่ยใครเลือกใครเลือกใครเลือกคนพวกนี้มาให้เราเลือกสาขาพรรคเหรอไม่ใช่ทักษินเลือกทั้งนั้นวันร้อยสิบคนสองร้อยคนก็นแล้วแต่ เลือกเข้าไปแล้วมันจะไม่ใช่เป็นผู้แทนราษฎรมันจะเป็นผู้แทนทักษิณโหวตตามทักษิณตลอดแล้วยังโง่เลือกกันไปทําไมมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกล้านะครับเพราะันเราต้องปฏิเสธที่ตัวระบบทรราชระบบทรราชเลือกตั้งเราไม่ยอมให้มันโลกโลกคอยก็เทืบกฎหมายอีกต่อไปเราจะไม่ยอมให้การเลือกตั้งเป็นการฟอกผิดตนเอง คนทรยศต,ต้องออกไปไม่ใช่มาลงเลือกตั้งออกไปนี่คือจุดของเราเราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งเราปฏิเสธทรราชยืนตรงนี้ไว้พี่น้องต่อครับมีสิทธิประการหนึ่งซึ่งพวกเรามีสิทธิ์อยู่เต็มที่ตามมาตรา69คือสิทธิที่จะพิทักษรัฐมนุญ ว่าเมื่อสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญถูกใช้ไปโดยบิดเบือนเขาให้แก้รัฐธรรมนูญก็เสือกไปเลื้อรัฐธรรมนูญขยายอำนาจตัวเองเขาให้ยุบสภาให้ประชาชนตัดสินนโยบายดันยุบสภาเพื่อจะฟอกผิดตัวเองเขาให้เลือกตั้งก็ดันทุจริตจ้างคนมาลงแข่งกับตัวเอง เขาให้เค s, ารพศาลเค s, ul, Heart, ารพกฎหมายก็ด่าศาลปฏิเสธศาลทุกประการตลอดมาเพราะฉะนั้นเขาเอาสิทธิเสรีภาพในระบบผู้แทนไปใช้จนเป็นฮิตเลอร์เป็นเผด็จการแล้วผิดวิถีทางผิดคันลองแล้วพี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านโดยชอบทุกอย่างผมถูกข้อหา กำนันสุเทพถูกข้อหาแกนรนำถูกข้อหาพี่น้องกรบ,บสอภาคใต้ถูกข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งขอโทษขึ้นสารเนี่ยยืนตรงนี้เลยครับผมมีสิทธิ์จะทำเป็นสิทธิ์ต่อต้านทรราชที่รัฐธรรมนูญให้ไว้พี่น้องนอนหลับอยู่โจรมันโผล่หัวมาทางหน้าต่างเนี่ยเอาปืนยิงป้องเนี่ยผิดไหมผิดไหม ไม่ผิดเพราะเรามีอำนาจป้องการทรัพย์สินของเราฉันใดฉันนั้นเราก็มีอำนาจป้องกันรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยของเราเพราะฉะน,นั้นสิทธิตามมาตรา69นี่แหละครับจบตรงนี้เลยว่าถ้าเสื้อแดงถ้าพวกเองกระดมกำลังบุกเข้ามาเมื่อไหร่ถึงขั้นที่จะใช้กำลังปฏิเสธสารเอามีดจ่อสารจอปปช ยายอยู่คนเดียวถึงจุดนั้นเมื่อไหร่หนึ่งทหารใช้กฎอายการศึกปราบทันทีชอบด้วยกฎหมายทุกประการสองต่อครับเดี๋ยวจะจบแล้วฮะัสองเราไม่รอให้ศูญอากาศเราไม่รอให้ปูลาออกไม่รออีกแล้วนะครับ เราไม่ต้องการนายกคนกลางเราต้องการนายกคนจริงสร้างการปกครองเฉพาะการท้ายรัฐธรรมนูญนะครับฟื้นฟูบ้านเมืองปฏิรูปการเมืองสร้างแผนนายบทฏิรูปบ้านเมืองสองปีหรือปีครึ่งทำไปเลยทั้งหมดนี้ทำเพื่อจะไล่ผีทัษ้ษศิณออกจากระบอบการเมืองไทยเป็นการใช้สธิตามมาตรา69ทุกประการ นี่คือข้อเสนอที่ขอให้พิจารณาท้ายนี้ครับพี่น้องขอจบอย่างนี้ต่อครับต่อครับต่อฮะต่อครับพี่น้องครับคนคนนี้คนคนนี้เป็นคนที่เล็งเห็นว่าทักษิณคืออันตรายของบ้านเมืองแล้วมันกลับมาแน่ กำน,นันสุเทพได้รวมพวกในพรรคสร้างเวทีผ่าความจริงขึ้นมาจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของพรรคหมดที่นาไปหลายแปลงเพื่อจะเอาเงินมาปลุกสำนึกผู้คนทั้งหลายในบ้านในเมืองว่าให้เตรียมสู้กับทักษิณแล้วสู้มาจนบัดนี้สี่เดือนต่อฮะนี่คือฐานการณ์ของ กำนันสุเทพกำนันเป็นเสมือนแมงปอที่เจอพายุฝนกอดอยู่ยอดหญ้าลมก็ก็ะนำแรงแฝนก็หนักแขนก็ละไม่รู้ลมมันจะเปรีวแรงกว่านี้อีกไหมไม่รู้ว่าฝนมันจะหยุดไหม ไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจไหมจะเห็นใจไหมจะร่วมอดทนทุกข์ยากด้วยไหมเกรงมืออยู่อย่างนี้เหมือนเป็นแมงปอตัวนี้ถามพี่น้องใจของแมงปอตัวนี้เนี่ยเหล็กเพชรไหมเหล็กเพชรไหมพี่น้องจะร่วมใจกับเขาไหม กำนันอดทนมากกับเราตั้งเยอะกืนเลือดมากกับเราตั้งเยอะทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทั้งประเทศจะยอมอดทนร่วมกับคนที่เป็นหัวใจเหล็กเพชรนี่หรือไม่วันที่ยีิบเก้าจะออกมาไหมจะออกมาไหมสุ่เทพสุ่เทพสู้สู้สุเทพสู้สู้ทักเซน พักเส้นเติดคุกพักเส้นเติดคุกโอเคครับภาพสุดท้ายขอขอบคุณกำนันสุเทพด้วยใจจริงครับตบมือให้คนสุเทพขอบคุณครับ